สวัสดีครับผมเดี๋ยวนี้บัสจะพามาดูซูซูกิเซียสนะแสนกว่าบาท เอาตรงๆเลย189,000ผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นดูเป็นไง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกแต่ไม่ตัดใจนะ แม็กจะส่งลงแม็กให้เรียบร้อย เคสนี้ลูกค้ากดจงกดใจมานะ ก็เลยจัดให้ดูข้างในกันบ้างดีกว่า กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับผม หน้าจอสัมผัสนะตัวนี้ สุดยอดมาดูรอบคัน เป็นไง เห็นแม็กก็ปลื้มแล้วอะคันนี้ผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทนะ ย้ำเลย ถูกมาก ๆ เลยครับผม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าบาสทำอะไรให้บ้าง แล้วเปิดยังไงละบาสนี่หยอกหยอกแบตเปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับผม นี่ดูเครื่องโคตรกริบ อันนี้สตาร์ทอยู่นะ ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมนิ่งๆกริบๆเลย เต็นท์เรานะไม่เอารถชนจมน้ำไฟไหม้ย้อมแมวกับไม้มาขายนะ มันเสียระบบแหมสนใจนะ โทรมาเลย 0915399888 เดี๋ยวบาสจัดให้ครับผม หรือว่าอยากได้คันไหน คอมเมนต์เข้ามาเลย เดี๋ยวพาไปดูคลิปหน้า